แหมการมี miccondenser วางไว้บนโต๊ะคอมนะครับผมว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ประดับบารมีมากๆเลยนะครับเหมือนเราจะโปรมากขึ้นนะครับ <laughs> ไมค์ตัวนี้ยี่ห้อ fantech นะครับรุ่น Leviosa นะครับรหัส mcx01A นะครับตัว A นี่ก็คือเป็นแบบขาจับแบบยึดโต๊ะนะครับอีกรุ่นนึงกล่องเล็กนะครับราคาประหยัดกว่าจะเป็นแบบขาตั้งไมค์ปกตินะครับไม่ใช่แบบขาจับโต๊ะนะครับเป็นรุ่น mcx01 เสียงที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้นะครับเป็นเสียงที่มาจากไมค์ตัวนี้นะครับโดยที่ผมไม่ได้ผ่านการปรับแต่งเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่ผมใช้ microphone ของโทรศัพท์อัดเสียงนี่ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับไมค์ตัวนี้จะมีตาข่ายบังเสียงด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับผมแล้วนะมันให้มาแล้วเราก็ต้องใส่สิครับเพื่อความเท่ <laughs> ที่ผมชอบสำหรับไมค์ตัวนี้ก็คือมันมีไฟ RGB นะครับสำหรับสายจัดงานวัดนะครับ <laughs> แล้วมันก็จะมีฟองน้ำครอบตัวไมค์มาให้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเอาไมค์ตัวนี้มาใช้พากย์เสียงคลิปนะครับเพราะว่ามันช่วยตัดเสียงรบกวนได้ดีมากเลยครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเอาไมค์ตัวนี้ไปร้องเพลงนะครับหรือว่า test เสียงตัวเองนะครับก็สามารถปรับตรงนี้มันจะมีปุ่ม Echo อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้คือการ test เสียง Echo นะครับ มันจะเป็นเสียงประมาณนี้ถ้าเราปรับเยอะมันก็ Echo เยอะนะครับถ้าเพื่อนคนไหนสนใจไมค์ตัวนี้นะครับสามารถกดดูได้ที่ตะกร้าเหลืองด้านซ้ายล่างนะครับ